มีข้าวหลามก็มี
ที่หนูบอกบ่นหนูอยากกินอะไรนะ
อยากกินตังเมกรอบ
ตังเมกรอบเป็นไง
ตังเมกรอบจะเป็นเหมือนว่าขนมไม้อะแล้วจะหวานหวาน
อ๋อขนมโบราณเกิดทันด้วยเหรอ
นี่ เกิดไม่ทันก็กินทันเนาะ
อันเท่าไหร่ครับพี่ เอากี่อันครับ
เอาอันเดียวค่ะ
โอ้ย10 บาทน้องอุตส่าห์มาออกรายการให้เอา 2 อันเลยครับ
นี่เรามากับไฮโซเล็กนะคะ
เอาไปเลย2 อันลูก
เฮ้ยอันเดียวพอ
เออนี่ไง
นี่น่าล่ะ
หยิบแล้วนะฮะ
ยัดเยียดเชียว
เอาเลยค่ะ
ถามจริง ไม่คิดจะให้อันอื่นมั้งเหรอ
เป็นไง <laughs>
นะ กัดไหมล่ะ มันก็หอม มันก็แบบ
อร่อย
ไอติมจิ๋วป่ะ
ฮะ
ไอติมจิ๋ว เขามีแบบอย่างนี้ด้วยนะเสี่ยงโชคด้วยนะ
อ๋อมีรางวัลที่1 2 3นะครับผมซื้อ5คนได้หมุน1รอบ
1 2 3
เดี๋ยวถ้าสมมติว่าได้ซอรี่อ่ะหนูเต้น
ทำไมต้องเป็นหนูอะ
หนูเป็นคนหมุนไง
แต่พี่แตะนะ
พี่แตะพี่เต้นข้างๆ
เฮ้ย
โอ้โห ขอหมุนใหม่ได้ไหมฮะ
เขาชอบสีเขียวเนาะ